สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพร ไปด้วยกันกับโจนะท่านผู้ชมยังคงอยู่นะครับและก็ที่เราจะมาบำบัดรักษากัน เราจะใช้สมุนไพรอะไรในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้หอบหืดแบบเฉียบพลันและก็เรื้อรังท่านผู้ชมโรคหอบหืดเป็นโรคภูมิแพ้ประจำตัวของไม่ว่าหญิงหรือชายไม่เลือกเพศเลือกวัยท่านผู้ชมยิ่งคนแก่นะครับที่มีอายุหน่อยยิ่งเด็กยิ่งอันตรายท่านผู้ชมเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับหอบหืดแบบ อักเสบและก็เรื้อรังนะครับแบบเฉียบพลันและก็เรื้อรัง ท่านผู้ชมหอบหืดเนี่ยเรามาพูดกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่ต้องกำยานะครับบางคนกำยาแล้วตายคากำยาเลยท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งหอบหืดเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหายใจไม่ทันนะครับแล้วก็มีอาการแพ้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอากาศนะครับอากาศร้อนนะครับอากาศที่แบบว่าเย็นๆหนาวๆก็ทำให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดแบบเฉียบพลันและก็เรื้อรังเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกก็คือสมุนไพรชนิดใดติดตามชมเลยครับ วิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรว่านไพรแดงท่านผู้ชมเราจะใช้ส่วนของที่เป็นหัวนะครับเอามาสักประมาณสัก30ถึง60 กรัมท่านผู้ชม น้ำต้มเราจะใช้ประมาณ1ลิตรถึง1ลิตรครึ่ง นะครับในการที่เราจะมาสับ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 เป็นแว่นๆแล้วก็ทิ้งลงในน้ำเราจะใช้เวลาในการต้มน้ำเดือด ในการที่เราต้มก็คือ 10-15 นาทีน้ำเดือดเราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณ1แก้วท่านผู้ชมกินเพียง 2-3 ครั้งอาการของท่านที่เป็นหอบหืดแบบ เฉียบพลันและก็เรื้อรังก็จะหายไปเพียง 2-3 แก้วเท่านั้นนะครับก็คือกินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น วันเดียวก็หายแล้วท่านผู้ชมอาการก็จะดีขึ้นมาอาการแบบประเภทหายใจไม่คล่องนะครับหายใจติดติดขัดขัดต้องใช้ยาพ่น เราไม่ต้องใช้อีกต่อไปเราจะใช้สมุนไพรว่านไพรแดงใช้ส่วนหัวในการต้มกินชะงัดนักแหลสิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรว่านไพรแดงในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจหายใจติดขัดหายใจไม่คล่อง เป็นโรคหอบหืด แบบเฉียบพลันและก็เรื้อรังเป็นมานานหลายปี เราใช้สมุนไพรที่ รักษาได้อย่างทันท่วงทีท่านผู้ชมสมุนไพรว่านไพรแดงชะงัดนักแหล่ สิบอกให้